สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ FC ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องนี้ช่องเดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์หรือว่าสนใจนะคะที่จะให้หนูเล็กดูแลเคสนะคะ ลูกค้าติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะ ลูกค้า add ไลน์หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดตัวรถค่างวดของแถมโปรโมชั่นต่างๆ สอบถามกันมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ตัวรถที่จะมารีวิวให้ชมกันนะคะ นี่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะ เป็นรถอีโก้คาร์บอกเลยคันนี้นะคะ จิ๋วแจ๋วจริงนะคะ ได้เป็นสีขาวปีใหม่นะคะ น้องๆป้ายแดงเลยสำหรับ Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL ปี 2021 คันนี้ราคาขายนะคะอยู่ที่ 459,000 บาท มาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กับ 4,000 โลเท่านั้น บอกเลยนะคะ ไมล์เดิมแท้โรงงานไม่มีกับไมล์กอใหม่นะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ค่ะ จัดยอดเต็มได้เลย รถปีใหม่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ผ่อนคันนี้อยู่ราวๆ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถลากยาวได้เลย 84 งวด เดี๋ยวให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเริ่มจากดวงไฟด้านหน้าเลย ดวงไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะได้เป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะ และมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้าในชุดโคมเดียวกัน ชุดโคมไฟ ชุดโคมเดิมแท้โรงงานนะ สวยๆ ใสๆอย่างนี้ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะไม่มีรอยแตกร้าวเลย กระจังด้านหน้าค่ะนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะคะหนึ่งเส้นตรงนี้พร้อมกับตัวโลโก้นะคะซูซูกิ นะคะด้านล่างค่ะมีไฟ daytime ติดตั้งมาให้ พร้อมเบ้าไฟตัดหมอกแต่ยังไม่ได้ติดตั้ง หากลูกค้าท่านใดนะคะ แจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็ก ติดตั้งไฟตัดหมอกให้เลย แถมกันไปเลยฟรีๆนะแถมกันไปเลยฟรีๆ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้อค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวล้อกระทะนะคะ ที่ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะ พร้อมกับตัวยาง Bridgestone ยาง Bridgestone คันนี้สัปดาห์ที่ 8 ปี 2021 ตัวยางเป็นยางติดรถมานะคะ ยางติดรถมา ในส่วนของตัวดอกยางนะคะยังลึกใช้งานได้อีกยาวค่ะลูกค้า 2-3 ปีไปเลยนะคันนี้ที่สำคัญ warranty คันนี้ยังเหลือนะคะ ยังเหลือ ช่วงล่างนะคะ ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมช่วงล่างมาแบบเอี่ยมๆสวยๆแบบนี้เลยคันนี้ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะในส่วนของข้างแก้มติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ สีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลย พร้อมกับตัวฟิล์มที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ความเข้มของฟิล์มน่าจะสักประมาณ ด้านข้าง 80 นะ ด้านข้าง 80 ด้านหน้า 60 นะคะ ในส่วนของตัวกระจกค่ะ บานเดิม part เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวสติกเกอร์ซูซูกิกระจก ตรงเนี้ยตัวเดิมจากโรงงานเลยนะ เป็นกระจกนิรภัยนะ ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยน คันนี้นะคะ ไม่ใช่รถน้ำท่วมไฟไหม้ตีลังกาพลิกคว่ำนะคะ ไม่ใช่รถตัดต่อตัวเครื่องมาอย่างแน่นอน มือเปิดด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวกระจกไร้ฝ้านะคะ พร้อมกับดวงไฟนะคะ ที่ได้เป็นดวงไฟ LED ชุดโคมเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะ ไม่มีรอยแตกร้าวของตัวโคมไฟเลยสวยๆแบบนี้เลย ตัวอักษรนะคะ Suzuki Swift อยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหายนะ อยู่ครบทุกตัวแบบนี้ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ภายใน สำหรับภายในนะคะคันนี้ด้านนอกได้สีขาวภายในคุมโทนสีดำไปเลยค่ะพี่ๆค่ะนะ ตัวบานประตูสีดำนะคะ ปุ่มปรับกระจกเลื่อนกระจกอยู่ด้านนี้เลยนะ ลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ด้านขวามือ มือเปิดด้านในได้เป็นสีดำด้านนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ตรงนี้หนึ่งช่อง แผงประตูใหม่มากนะคะ แผงประตูใหม่มากไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ นี่สมกับเป็นรถปี 2021 เลขไมล์ 14,000 จริง ๆ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ฝาพับต่างๆนะ สวยๆเดิมๆมาขอบประตูสันประตูนะคะ เหลี่ยมคมยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิม ตัวสีนี่คือสีเดียวกันนะ สีเดียวกัน นี่ไล่ให้ลูกค้าดูภายใน ในส่วนของตัวเบาะค่ะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบปรับเลื่อนเอง ตัวเบาะเดิมโรงงาน ลักษณะตัวเบาะนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆ เบาะไม่มีคราบฝังลึกนะคะ ไม่มีสิ่งสกปรกเลยนะ เรามีการทำความสะอาดสปาภายในภายนอกให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อนปล่อย ในส่วนของตัวระบบคันนี้ได้เป็นระบบ Engine Start ค่ะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มรถทำงานเลยนะ มีตัวกันถนนลื่นตรงนี้ให้ด้วย พวงมาลัยนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้าน พร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ ม่านวัดเรือนไมล์นะคะ ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะ ตรงนี้ตัวแอร์นะคะเขาจะอยู่ตรงกลางห้องเป็นวงกลม บริเวณคอนโซลด้านบนสีดำนะคะ ตัดกับขอบสีขาว เครื่องเสียงนะคะ ใส่แผ่นได้ ใส่แผ่นได้เล่นโหมด FM AM ได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ระบบออโต้มาแล้วนะ พร้อมกับช่องสำหรับเชื่อมต่อ USB AUX นะคะ หรือว่าที่เสียบชาร์จไฟ 120 โวลต์ ตัวเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงแบบนี้นะคะ สวยๆเลยคันนี้บอกเลยว่าใหม่จริงๆลูกค้าค่ะ แนะนำเลยนะลูกค้าที่ชอบรถอีโคคาร์นะ ที่อยากจะเล่นตัว Suzuki Swift คันนี้ลูกค้าคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มแน่นอนน้องๆป้ายแดง ด้านหลังนะคะสำหรับที่เปิด นี่ที่เปิดเขาเป็นแบบนี้เลยนะทรงสปอร์ตมากๆนะคะ ตัวเบาะนั่งด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะเดิมเช่นกันนะคะ พับเบาะลงมาแบบนี้ได้เลย เป็นแนวราบแบบนี้เลยนะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เบาะปรับพับลงมาได้ เป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยคันนึงนะคะเผื่อสาวๆเนาะอยากที่จะเอาไว้ของเยอะมีของเยอะก็พับปรับเบาะลงไปได้เลย ด้านหลังนะคะมีที่กั้นของมีที่กั้นสัมภาระให้นะคะ แถมไปให้กันไปเลยนะ แล้วก็ช่องใส่อุปกรณ์เนี่ยก็ถือว่า ช่องเขาก็อยู่ใน ขนาดนะคะ ที่กำลังพอเหมาะนะ ขนาดพอเหมาะเลยนี่ ด้านหลังมีไฟนะคะส่องสว่างตรงนี้ให้ด้วย หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างด้านหลัง หัวน็อตต่างๆนะ จุดเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่กันลึกๆเหมือนเดิม หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ลูกค้า ตัวสีเดิมโรงงานมาเลย คันนี้นะคะ อย่างที่เรียนแจ้ง เห็นรถปีใหม่ๆอย่างนี้ไม่ใช่รถอุบัติเหตุหนักแล้วเอามาขายนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าทุกคันเลย ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีเปลี่ยน ไม่มีเอาไปทำสี สวยๆเดิมๆมาแบบนี้ จุดเหลี่ยมจุดเม็ดอาร์คลูกค้ายังเห็นได้ชัดเจน หรือลูกค้าดูผ่านคลิปวิดีโอนี้แล้วไม่จุใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ นัดวันเวลามาดูรถกันได้เลย เดี๋ยวหนูเล็กพาไปชมห้องเครื่องมาถึงในส่วนสุดท้ายนะคะ ที่จะให้ลูกค้าชมกันเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องสำหรับตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่องขนาด 1,200 ซีซีนะ เครื่องของ Suzuki เขาเลย ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนย้ายไปไหน ตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าก่อนที่หนูเล็กจะรีวิวนะคะ เขาขับรถออกมาจากสาขา 2 นะคะ รถมีการ warm up ตลอดทุกๆวัน ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าอะไรตรงไหนเสื่อมแบตตรงไหนจะเสื่อมไม่มีนะคะ เรามีการ warm up รถเพื่อที่จะเช็คในส่วนของตัวรถทุกวันนะคะ นี่ตัวเครื่องของเขานะคะ ลักษณะห้องเครื่องเนี่ยมีการทำความสะอาดสปามาให้เรียบร้อยแล้ว ชงมาให้พร้อมขายแบบนี้เลย หรือจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ หัวน็อตด้านหน้านะ โครงสร้างด้านหน้า ตัวคานนะคะ ไม่มีรอยเบี้ยว ไม่เบี้ยวไม่บุบอะไรทั้งนั้นนะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนรอยขยับเลยนี่ เลขคัดทรงคัดซีนะคะ ตรวจสอบได้ทุกคันนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยหมุน ฝากระโปรงเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะ ฝากระโปรงฝาหน้าเดิม ฝาท้ายเดิม การันตีโครงสร้างจากเพชรยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ทางเรานะคะมีการตรวจสอบเช็คสภาพของตัวรถจากชิคนะคะชิคจะเป็นสถาบันที่ตรวจสอบคุณภาพของรถตรวจสอบโครงสร้างตรวจสอบทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวรถเลย ถ้ารถคันไหนได้รับ confirm นะคะ เป็นตานี้มานะคะ นี่แค่ลูกค้าสแกน QR code นะคะ มันขึ้นมาปุ๊บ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 เลยว่าประวัติรถคันนี้เป็นอย่างไรโครงสร้างเป็นยังไงนะคะ มั่นใจคุณภาพตัวรถคันนี้ได้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากออกรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาขาย 459,000 บาท ผ่อนคันนี้ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยรถปี 2021 นะคะ เลขไมล์ 14,000 ไมล์เดิมแท้โรงงานไม่มีกลับไมล์เปลี่ยนไมล์เขี่ยไมล์มาอย่างแน่นอน ลูกค้าท่านใดอยากออกรถคันนี้ยังไม่ติดจอง ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะคะ 0933892888 เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์มาเลยนะคะไม่ซื้อไม่ว่าอยากให้เข้ามาดูรถหรือไม่สะดวกมาดูรถ ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ สำหรับวันนี้นะลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยของหนูเล็ก วันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ